ครับตอนนี้เรามาที่ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของโคราชนะครับ หาทางเข้าแป๊บ ร้านคานานะฮะ อ๋อนี่เจอแล้วครับทางเข้า อยู่ถนนเลียบนครนะครับ นี่ บรรยากาศแบบนี้ฮะ ขายก๋วยเตี๋ยวครับผมวันนี้จะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวดูบรรยากาศดี อันนี้คือเมนูที่ผมสั่งนะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนานะฮะโอ้คานา นี่ครับเมนูฮะ เป็นอาหารที่ง่าย ๆนะครับ นี่หมูทอด นี่ยำดีลักกี้นะฮะรสชาติดีเลยครับ กับบรรยากาศดีๆด้วย คานาครับ อร่อยเด็ดเสร็จชัดเจนครับ